นี่ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็น เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ชิมรสชาติตามใจ ปรารถนาครับวันนี้มาดูเมนู ไก่บ้านนะครับ นะ เครื่องมีอย่างเงี้ย นะครับ ให้ทายกันเอาว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ไอ้แมงลักนะครับ นี่ อันนี้ผักชีลาว อ่า มะกรูดตะไคร้ หอมกระเทียมนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเมนูหลักแล้วก็มี ต้นต้นหอมนะครับ ชีลาว ใบแมงลักเนาะ มีข่า กระเทียม มะกรูดเนาะ เดี๋ยวเราก็ ตะไคร้นะครับใส่ไป แล้วก็ พริก แห้งนะครับ ท่านใดใส่กระเทียมก็ใส่นะครับแล้วก็โขลก นะครับ เป็นเนื้อไก่บ้านนะครับ แล้วก็ ข่าใส่เลยไม่ต้องหั่นนะครับ ใส่แบบนี้เลย นี่ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้ก็ ใส่เครื่องลงไป ครับ นะครับก็ใส่เกลือลงไปนะครับ อันนี้ก็ปรุงตามชอบเลยนะครับ ใส่เกลือ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมผงนัวนะครับ นี่ใส่ลงไป นี่ น้ำปลาร้านะครับ ต้องเขย่าก่อน ใส่ลงไปครับ เริ่มติดแก๊สนะครับท่านผู้ชม ติดแก๊ส แล้วก็ ใบมะกรูดใส่ลงไป เติมน้ำให้พอคลุกคลิกนะครับ นี่เห็นไหม นี่ เท่านี้พอ ครับจะเพิ่งคนนะครับก็ปล่อยให้น้ำเดือดก่อนค่อยคนนะ เริ่มคนได้แล้ว ไก่บ้านนะหอมรสชาติจะดีกว่าไก่ตลาดนะ อันนี้ไก่บ้าน ลุงพงษ์นี่เลี้ยงไว้เองนะครับหลังบ้าน เราก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ ครับเราก็รวนจนไก่สุกนะครับแล้วก็พยายามเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่สุกนะ นะครับ เมื่อไก่เริ่มสุกแล้วเนาะไก่บ้านเริ่มสุกแล้วก็เนี่ย ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย นะครับ อืมหอมมากครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็น เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ชิมรสชาติตามใจ ปรารถนาครับก็ นะครับลองไปทำดูง่ายๆครับสุดยอดของไก่ก็คือไก่บ้านนี่ครับไก่บ้านนี่ลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยเลี้ยงเองนะครับถ้าท่านใดที่ติดตามช่องของลุงพงษ์ นะครับรสชาติดีมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปครับทานข้าวกันคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ